លឺសំលេងត្រួនលឺសគួរណាបាក្រឹមក្រឹមលឺសំលេងត្រួនលឺសគួរណាបាក្រឹមក្រឹមមកហើយ ដល់ហើយណាវកាន់ត្រឹមលាដៃញញឹមរឹមរំទទួលដល់ហើយកាន់ត្រឹមលាដៃញញឹមរឹមរំទទួល
เย้ เย้สนอมเว้ยสนอม
មករៀម ដៃទៀងដំ
โอ้ละมุนไปทุกส่วนไปเลยนะ
សំគោរព មក ជម្រាបសួរ
ตั้งแต่หัวจนเท้าเนี่ยโอ้เขาทำนองเลย
អើយសំគោរពមកជម្រាបសួរណាតាយាយបៃពូឪគ្រូមេគ្រូណាបាទៀងអង្គតាយាយបៃពូ
ให้โอกาส ให้โอกาสให้ให้และใครโค้งไทยได้เลย นายกรองนายกที่ปรึกษาเพื่อจะมาโค้งของเรา โค้งมาเลย โค้งนายก
จับนักกีฬาหมุนทั้งสองรอบค่ะ
อ้าวหมุน
ไอเวียนก่อนไอเวียนก่อน
สักสองรอบ อ่า เอา เตรียม เตรียม เอาปล่อยนักกีฬา
อ้าวมา
ปล่อยอ่า
มา มา มา
อ่าไม่ต้องเดินตามไม่ต้องเดินตาม
มา
ตามเออ เออไหนไปไหนเนาะ เออ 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 เออ
เออ
เออ
เอามา มา
เออ เออเออ เออ เออ อ่ะ อ่ะ โอ้ อ่ะ ซ้ายขวาเออเออ อ่ะ เออ ป้าสงสัยไม่เคยตีหมอหรอก โอ้ทากนี่ เออ เออ ตีวิทวิทถูกแค่ปากมัน
เออ
เออ เออ ขวาขวา ขวา ทางขวา ทางขวาสามเมตร ทางขวาสามเมตร ทางขวาอีกสามเมตรเออไปอีกเมตรหนึ่งเออเดินหน้าที่เก้าหนึ่งเดินหน้าอีกเก้าหนึ่ง เออฉากโอ้ฉาก ฉากเออ
มาเริ่มมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อ้าว ปล่อยตัวปล่อยตัวไม่ต้องจับ
กองเชียร์ กองเชียร์บอกหน่อย
ปล่อยตัว
กองเชียร์บอกหน่อยค่ะ
ปล่อยตัวไม่ต้องจับอ้าว อ้าว ห้ามอยู่ใกล้เกินสองเมตร
กองเชียร์บอกหน่อย
ห้ามอยู่ใกล้เกินสองเมตร ห้ามอยู่ใกล้ อ้าวขวาขวาอ่า
เอ้
อ่าอ่าอ่าตีให้แตก
เอ้
ตีให้แตก
จมูกแตกแล้วค่ะจมูกแตกแล้วค่ะ
เอออ้าวตีให้ถูก ตีให้ถูกตีให้ถูกเออ
โอ้ จมูกแตกแล้วค่ะ
เออ เออเออ
เออ
เออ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 
อ้าวเหลืองแตกแล้ว
เออ เออ
ดูดู
เออ
ดูตาแกไม่ค่อยได้ตีมองเองก็นะ
เออ เออ เอา
นะ
เอาอีกแล้วเออ
นะ เอา เชียร์ค่ะช่วยกันเชียร์ค่ะ
เอา
โอ้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเห็นปิ๊บเป๊ะปั๊บเลย
แน่นอนเลย
นี่นี่เห็นยัง
ฝาลุดเลยนะ
แตกไปแล้วว่ะ
ฝาลุดเลยนะ
อ่าเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ
เอา เอาต่อไป ท่านรองพลเสาวพันธ์ เออ เอาเอา เออตอนอยู่กับบ้านนี่เป็นนี่นะเราต้องยกมือไหว้ก่อนแล้วเนาะ <laughs> นี่ เออ อาจารย์พิอาจะพิอา โอ้โห อ่ะ
อ่าต่อไปเป็นการเตะปี๊บจากท่านรองพลค่ะเอ้า
ยา
อันนี้ไปเรื่อยๆไปไปเรื่อยๆ
โอ้ ไป
ไปเรื่อยๆแน่เองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวต่อไป
ไปได้ไปได้ไกล
อ่าต่อไปท่านนายกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนายกใจเย็น โอ้
เออ
โอ้ธรรมดาซะที่ไหนธรรมดาซะที่ไหน
ต้องหลับ เออ
โอ้นี่